วันเสาร์ที่สิบสองมีนาคม
ได้เยอะไหมเมื่อวาน
สองห้าหกห้า
ไปดูคนนะเมื่อวานไม่เยอะ
นี้เรามีข้าวมันไก่ ไข่ ต้มน้ำพริกอ่อง
ไม่เหมือนบ้านเรา
กับมะนาว
เรา
เรามีผักด้วย ฟักเล็กมาไหนจากไหนยาย
โว้ยเขาดินแหละ
เหรอ แกงใส่หน่อไม้หน่อยดิมีปลาทอดด้วยเหรอ
อืม มี
ใครทอดทอดเอง
ทอดเอง
ได้จากถุงละ
ฮะ
ปลาทอดนะ
ไปทำอะไรกินวันนี้หม้อเดียว
หม้อเดียว วันเสาร์หม้อเดียว
แกงหน่อไม้ดอง
อืม
วันเสาร์คนไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
นี่ก็ตำน้ำพริกแหละ
สามตัว
ตำน้ำพริกมาพริกอ่อง
น้ำพริก น้ำพริกอะไร น้ำพริกอ่อง
พริกอ่องอย่างเดียว ยายอ้อยไปทำกับข้าวเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยมีแต่หน่อไม้แล้ว
อยากแกจะอยากหน่อไม้สดด้วยขายเลย
ลาบ มีน้ำพริกด้วย
ค่ะ
ผักอะไรครับเนี่ย เขาเรียกผักอะไรอ่ะ
ฮะ ผักขี้นาค
ผักขี้นา
<laughs> นี่แหละเขาชอบไง
ลวกกับน้ำพริกเหรอ
เออก็เก็บ บางคนก็แกงส้มแล้วแต่
วันนี้เงียบไปแล้ว
ที่บ้านก็มีนะ
มีแค่นี้ครับเดือนหน้านั่นแหละจะแก่
ต้นเดียวต้นเดียวกินได้ตลอดนะมันดก
พริก ครับ วิ่งทั้งวันเลยใช่ไหม น้ำพริกอ่องถามหาเหลือแค่นั้นแหละ ไก่ไหมครับ
ว่าอยากใส่หน้าลงยังไว้อารมณ์มากลางให้ยายเลยวะ
เดี๋ยวรอแป๊บ รอสองนาที ไปกินข้าวแป๊บหนึ่ง
จ้าโอ้ป้อนข้าวหลานก็เออ
อ๋ออิ่มยัง
ป้อนเสร็จแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอไปเอาร่มให้ยายก่อนเด้อ